สวัสดีครับทุกคนและขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับผมในช่วง Stories Sharing เช่นเคยทุกคนนะเย้วันนี้ก็จะมาแนะนำเป็นมังงะแทนนะทุกคนนะจาก2 EP ก่อนนะครับผมเป็นการแนะนำหนังสือนิยายนะครับผมนวนิยายเช่น Harry Potter เป็นต้นหรือว่า Alice in Wonderland นะทุกคนนะวันนี้ก็จะมาเป็นเรื่องนี้เลยครับผมแต่แน่ ยอดนักปรุงโซมะนะทุกคนนี่นะครับผมว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักนะสำหรับ ทั้งมังงะแล้วก็อนิเมะเรื่องนี้ซึ่งแน่นอนว่าอนิเมะมันทำมาจากมังงะทุกคนมีมังงะมาก่อนมังงะก็คือหนังสือการ์ตูนอย่างนี้แหละทุกคนนี่ยอดนักปรุงโซมะนะทุกคนหรือว่า ที่จริงอ่ะผมชอบเรียกว่าโซบะ <laughs> ก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารเนอะก็เลยแบบว่า บอกแฟนเสมอว่า แบบเตงแฟนโซบะมาย่างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นเพราะว่าแบบผมก็ติดตามอยู่ Netflix ใน Netflix ก็มีทุกคนนะนี่เลย ไปชมกันได้ใน Netflix ทุกคน แต่ก็ไปช้านิดนึงแต่ก็มาเรื่อยๆอยู่ก็หาดูง่ายอยู่เขาต้องขอบคุณ Netflix ที่ทำให้หาดูง่ายขึ้นทุกคนเมื่อก่อนก็จะดูตามเว็บอะไรอย่างเงี้ยนี่เลยทุกคน วันนี้เอามาให้ทุกคนแบบว่าชม4เล่มนะทุกคนจริงๆแล้วมีเยอะมากเลยนะเพราะเนี่ยเล่มสุดท้ายก็เล่มปาไปเล่มที่35แล้วว่าที่จริงแล้ว ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าถึงเล่มที่เท่าไหร่แล้วทุกคนนะแต่35นี่คือนานแล้วนะ คือแบบอาจจะเกือบปีแล้วที่แบบว่าซื้อมานะนี่แต่ยังดูใหม่อยู่เลยเห็นไหมผมกับแฟนเก็บหนังสือแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบอยากให้แบบ ทุกครั้งที่หยิบขึ้นมาเขายังดูใหม่อยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยที่จริงแล้วมันมีมากกว่านี้แต่ว่าตอนนี้คือหาเจอแค่4เล่มก็เลยเอามาให้ทุกคนชมแค่4เล่มก่อนนะยอดนักปรุงโซมะถูกนำมาทำเป็นอนิเมะด้วยทุกคนนี่ไปดูกันเลยนะครับผมเมื่อกี้แนะนำใน Netflix นะนี่แบบว่าเป็น ภาพของอนิเมะนะทุกคน ผมไม่มั่นใจนะว่าเคยถูกทำมาเป็นแบบ เป็นอนิเมะ movie ไหมที่แบบเข้าโรงภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย ไม่มั่นใจเหมือนกันนะไม่แน่ใจแต่ว่าก็ยังมีตอนยาวๆอยู่เหมือนกันนะแบบใน Netflix หรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ไปหาดูกันได้นะสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ เหมือนพวกผมเนาะ แต่ <laughs> ถ้าเกิดสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักหรือยังไม่เคยเป็นแฟนหรือไม่เคยอ่านมังงะอะไรอย่างเงี้ยหรือยังไม่เคยรับชมอนิเมะไปดูกันทุกคนสนุกมากตอนแรกผมก็ดูแบบเอ๊ะโซมะอะไรนะแล้วก็เรียกไปเรียกมาจนกลายเป็นโซบะ กลายเป็นแบบบะหมี่ญี่ปุ่นไปแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้สนุกทุกคนแต่บอกไปก่อนเลยนะครับเตือนเลยว่า ถ้าเกิดดูตอนกลางคืนรับรองหิวแน่นอนเพราะว่าเนาะยอดนักปรุงแน่นอนอยู่แล้วว่า มันเป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับพระเอกที่เขาไปอยู่ในโรงเรียนแบบ สอนทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนจะต้องมีการแข่งขันทำอาหารแล้วก็ สอนปรุงอาหารซึ่งแบบหิวทุกคนตอนคืนโอ้ยท้องร้องจอกจอกจอกหิวแน่นอนแน่นอนแน่นอนเลยบอกได้เลยเพราะฉะนั้นก็ โปรดรับประทานอาหารหรือเตรียมป๊อปคอร์นขนมเล็กๆเอาไว้แบบว่ารองท้องนะทุกคนถ้าเกิดจะรับชมอนิเมะเรื่องนี้ตอนกลางคืนนะครับประมาณนั้นแหละทุกคนวันนี้จะมาแบบสั้นๆนะครับผมสำหรับเรื่องยอดนักปรุงโซมะหรือว่าโซมะนั่นเองคราวหน้าผมจะมาเป็นหนังสือประเภทไหนหรือเป็นการ์ตูนมังงะของญี่ปุ่นนะรอรับชมกันนะทุกคนนะ เพราะว่า โซมาก็เป็นหนึ่งใน มังงะที่ถูกนำมา ดัดแปลงเป็นอนิเมะนะทุกคนนะ เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย